สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นม หนึ่ง ที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยกับครูแอมเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะครูก็มีกิจกรรมดีๆมาให้นักเรียนได้เล่นกันอีกแล้วนะคะ ก่อนที่จะไปเข้าสู่บทเรียนของเรานะคะ ครูก็มีเกมมาให้นักเรียนได้เล่นกันนะคะ เกมนี้นะคะชื่อเกมว่าฉันคือใครลองทายดูนั่นเองค่ะ เกมนี้นะคะ กติกานะคะครูนะคะก็จะมีคำใบ้ให้นักเรียนทั้งหมดสองคำใบ้ด้วยกัน ในแต่ละคำใบ้นะคะก็จะเป็นบทกลอนนั่นเอง ทีนี้เมื่อนักเรียนอ่านคำใบ้แล้วนะคะ นักเรียนก็ลองเดาดูซิว่าคำใบ้ที่ครูให้มาเนี่ยตรงกับสิ่งใด อืม ครูจะใบ้เพิ่มให้อีกหน่อยว่าสิ่งนี้เนี่ยเป็นอาหาร จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูคำใบ้กันเลยค่ะ และคำใบ้ที่หนึ่งนะคะก็คือ หน้าตาของฉันสีสันน่าลองใครๆได้มองอยากลองมาชิม อ่านี่คือคำใบ้ที่หนึ่งนะคะนักเรียนอะไรเอ่ยสีสันน่าลอง ใครๆได้มองก็อยากจะชิมอ่าอะไรเอ่ย ถ้ายังไม่รู้เดี๋ยวเราไปดูคำใบ้ที่สองกันเลยค่ะ คำใบ้ที่สองนะคะสีเหลืองคือกายฉันไส้ในนั้นทำด้วยหมู อ่าอะไรเอ่ยมีไส้ด้วยนะชาวจีนชอบพอดูไว้กินคู่ซาลาเปา อ่ามี keyword สำคัญเข้ามานะคะคือเอาไว้กินคู่กับซาลาเปานั่นเองนักเรียนคิดว่าเป็นอะไรเอ่ยมีไส้ที่ทำด้วยหมูด้วยอ่าติ๊กตอกติ๊กตอกรู้ไหมเอ่ย ถูกต้องค่ะเก่งมากค่ะนักเรียนอ่ามาดูซิว่าเฉลยเนี่ยจะตรงกับที่นักเรียนบอกครูมาหรือเปล่า และก็ถูกต้องนะคะสิ่งนี้นะคะก็คือขนมจีบนั่นเองนะอ่ะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าขนมจีบเนี่ยเขามีที่มาจากประเทศอะไร เออเมื่อกี้ในคำใบ้ครูก็มีไปแล้วใช่ไหมมีบอกไปแล้ว ประเทศอะไรเอ่ย ประเทศจีนนะคะอ่าถูกต้องนะลูกไม่ใช่เซเว่นนะคะ <laughs> ในเซเว่นก็มักจะขายคู่กันใช่ไหมขนมจีบและซาลาเปานะคะแต่ทีนี้ขนมจีบเนี่ยจริงๆเขามาจากประเทศจีนนะคะน่ากินไหมเออ อ่ะทีนี้ นักเรียนคะนักเรียนรู้ไหมเอ่ยว่าในวรรณคดีไทยของเราเนี่ย มีหลากหลายมากเลยใช่ไหมแต่จะมีอยู่เรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากเพราะในวรรณคดีเรื่องนี้เนี่ยเขาจะพูดถึงเกี่ยวกับอาหารคาวหวานทั้งหมดเลย เออนักเรียนพอจะทราบไหมคะว่าวรรณคดีเรื่องนั้นเนี่ยมีชื่อว่าอะไร และวรรณคดีที่ครูนำมาให้นักเรียนได้เรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือ กาพย์เห่ชมเครื่องคาวหวานนั่นเอง เป็นกาพย์เห่มาอีกแล้วนะคะนักเรียน เครื่องคาวหวานก็บอกอยู่ตรงตัวเลยนะคะ ก็คืออาหารคาวและอาหารหวานนั่นเอง จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเลยค่ะว่าพื้นฐานของเขาเนี่ยใครเป็นผู้แต่งแล้วลักษณะคำประพันธ์ของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ สำหรับวรรณคดีเรื่องนี้นะคะ ผู้แต่งก็คือพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย หรือว่ารัชกาลที่สองของเรานั่นเองค่ะ มีพระนามเดิมว่าฉิม พระราชสมภพเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พศ สองพันสามร้อยสิบ ที่ตำบลอัมพวา อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงครามนะคะ เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนั่นเองอ่าหรือว่าเป็นลูกชายของรัชกาลที่หนึ่งนั่นเองนะคะ ทีนี้เราลองมาดูต่อว่าอ้าวแล้วเขาแต่งมาเพื่ออะไรล่ะ เออ ถ้าอยากรู้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ และจุดประสงค์ในการแต่งของเขานะคะก็คือแต่งเพื่อใช้เป็นบทเห่สำหรับการเสด็จประพาสทางชลมารคหรือว่าเสด็จไปทางเรือเนี่ยแหละนะ แต่สิ่งที่เป็นลักษณะเด่นแล้วก็เพิ่มเติมเข้ามาในกาพย์เห่ชมเครื่องคาวหวานนะคะ ก็คือการทำหน้าที่เป็นจดหมายรัก ช่วยพรรณนานะคะ ความรักที่ตัวกวีหรือว่าตัวผู้แต่งเนี่ยเขามีต่อนางที่อันเป็นที่รักของเขานั่นเองเออเขาก็จะแทรกเกี่ยวกับการพรรณนาถึงความรักนะคะ ลงไปในบทเห่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งนักเรียนก็จะได้เรียนในคาบถัดไปที่จะเกี่ยวกับเนื้อหาในวรรณคดีนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาดูในส่วนของลักษณะคำประพันธ์ของกาพย์เห่ชมเครื่องคาวหวานกันบ้างนะคะ อาจจะเป็นลักษณะคำประพันธ์ที่นักเรียนยังไม่ค่อยคุ้นเคยนะ เพราะจะประกอบไปด้วยโคลงสี่สุภาพและกาพย์ยานีสิบเอ็ด จะเป็นยังไงนะคะ โดยกาพย์เห่ชมเครื่องคาวหวานนี้นะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นกาพย์เห่ก็คือการเริ่มต้นด้วยโคลงสี่สุภาพจำนวนหนึ่งบทนะ แล้วตามด้วยกาพย์ยานีสิบเอ็ดที่ไม่จำกัดจำนวนบทเลย อืม แต่ทางนี้ทางนั้นนะคะ ในกาพย์เห่ชมเครื่องคาวหวานของเราที่เราเรียนกันเนี่ยนะ จะแต่งโคลงสี่สุภาพหนึ่งบท และตามด้วยกาพย์ยานีสิบเอ็ดมาขยายความในโคลงสี่สุภาพอีกสิบห้าบทด้วยกัน อ่า สิบห้า บทในตรงนี้นะคะ ก็คือเราจะได้เรียนกันเฉพาะตอนที่เป็นการชมเครื่องคาวนะ ก็จะมีกาพย์ยานี สิบเอ็ด ประกอบอยู่ทั้งหมด สิบห้า บทนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปชมตัวอย่างกันดีกว่าว่าที่ครูบอกมาว่ามีทั้งโคลงสี่สุภาพแล้วก็มีทั้งกาพย์ยานี สิบเอ็ด เนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ตัวอย่างของโคลงสี่สุภาพกันก่อนนะคะ ในบทนี้นักเรียนเห็นภาพแล้วใช่ไหมคะ เป็นภาพของขนมอะไรเอ่ย อ่าเป็นขนมสังขยานั่นเอง นักเรียนเคยทานกันไหมคะ อ่าเคยไหมเอ่ย เดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟังนะคะ สังขยาหน้าไข่คุ้นเคยมี แกมกับข้าวเหนียวสีโศกย้อม เป็นในนำวาที สมรแม่มาแม่ แถลงว่าโศกเสมอพร้อม เพียบแอ้อกอ่อน ในลักษณะนี้ก็คือโคลงสี่สุภาพนั่นเองนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันที่ครูบอกว่าจะมีกาพย์ยานี สิบเอ็ด ต่อท้ายโคลงเพื่อช่วยขยายความเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ และนี่ก็เป็นกาพย์ยานี สิบเอ็ด นะคะ ที่เราจะเขียนไว้ต่อจากโคลงสี่สุภาพนั่นเอง ซึ่งก็จะมีเนื้อความที่ไปในลักษณะเดียวกัน ไปในเนื้อความเดียวกัน แล้วก็จะมีการขยายความจากโคลงสี่สุภาพให้เนื้อความเนี่ยมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ เดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟัง สังขยาหน้าตั้งไข่ ข้าวเหนียวใส่สีโศกแสดง เป็นในไม่เคลือบแคลง แจ้งว่าเจ้าเศร้าโศกเหลือ ซ่าริม ลิ้มหวานล้ำ แทรกในน้ำกะทิเจือ วิตกอกแห้งเครือ ได้เสพริม พิมเสนโรย เห็นไหมคะ เขามีการพูดถึงสังขยาหน้าไข่เหมือนกับในโคลงสี่สุภาพเลย แต่ในที่นี้ครูก็ยก กาพย์ยานี สิบเอ็ด มาให้นักเรียนได้ดูอีกบทหนึ่ง ก็คือพูดถึงเกี่ยวกับขนมอีกอย่างหนึ่งคืออะไรเอ่ยลูก อะไรเอ่ย อ่าถูกต้องค่ะ ก็คือซาริมนั่นเองอ่านักเรียนบางคนก็อาจจะเคยทานแล้วนะคะ ตัวครูเองก็เคยทานแล้วเหมือนกัน อร่อยดีนะคะ ต่อไปเราไปเข้าสู่กิจกรรมของเรากันดีกว่าค่ะ มาถึงกิจกรรมที่เราจะได้ทบทวนความรู้กันสักหน่อยนะคะ เหมือนเดิมค่ะ กิจกรรมของครูก็คือถามอะไรตอบได้นั่นเองนะคะ โดยครูก็จะมีคำถามมาถามนักเรียนนิดหน่อยนะคะ สักสองข้อพอ เพื่อที่จะทบทวนความรู้ของนักเรียนนะคะ ว่าที่เราได้เรียนกันมาเนี่ยนักเรียนยังจำได้อยู่หรือเปล่า ข้อที่หนึ่งเราไปเริ่มกันเลยค่ะ และมาถึงในข้อที่หนึ่งของเรานะคะ เรื่องกาพย์เห่ชมเครื่องคาวหวาน มีลักษณะคำประพันธ์อย่างไร ใครตอบข้อนี้ได้บ้างคะ มีลักษณะคำประพันธ์อย่างไรเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกตอบได้ไหม อ่าและคำตอบนะคะก็คือเริ่มต้นด้วยโคลงสี่สุภาพหนึ่งบทแล้วตามด้วยกาพย์ยานีสิบเอ็ดนั่นเองค่ะถูกต้องค่ะเก่งมากเลย และในข้อที่สองนะคะใครเป็นผู้แต่งกาพย์เห่ชมเครื่องคาวหวาน ครูก็ได้บอกไปแล้วใช่ไหมคะว่าใครเอ่ยที่เป็นผู้แต่ง ติ๊กตอกติ๊กตอก อ่าถูกต้องค่ะก็คือพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะคะหรือว่ารัชกาลที่สองของเรานั่นเองค่ะเก่งมากค่ะนักเรียน และเราก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของวันนี้กันแล้วนะคะนักเรียนเราก็จะมาสรุปความรู้กันสักหน่อยดีกว่าเกี่ยวกับกาพย์เห่ชมเครื่องคาวหวานของเรานะคะ พระนามเดิมของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยเนี่ยมีนามว่าอะไรคะนักเรียนครูได้พูดไปแล้วตอนต้นชั่วโมงใช่ไหมคะ มีพระนามว่า อ่าฉิมนั่นเองค่ะถูกต้องนะคะเก่งมากเลย แล้วลักษณะที่สำคัญของกาพย์เห่ชมเครื่องคาวหวานเนี่ยคืออะไร อ่าสิ่งที่มันมีความแตกต่างจากกาพย์เห่ชนิดอื่นๆคืออะไรเอ่ย อ่าถูกต้องค่ะในกาพย์เหชมเครื่องคาวหวานใช่ไหมคะเราได้บอกกันไปแล้วเนาะว่าเขามีการสอดแทรกการพรรณนาถึงนางอันเป็นที่รักนั่นเองถูกต้องนะคะเก่งมากเลยค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะนักเรียนก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับกาพย์เหชมเครื่องคาวหวานไปพอสมควรนะคะในส่วนของเนื้อเรื่องและบทกลอนต่างๆเนี่ยเราจะมาเรียนรู้กันในคาบต่อไปนะสำหรับวันนี้นะคะครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะขอให้นักเรียนดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆนะคะสวัสดีค่ะ